โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบพระคุณค่ะอ่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ คุณจิรประภากล้ากสิกิจนะคะ ผู้จัดการแผนกการตลาดและโซเชียลมีเดียโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรค่ะ พร้อมทั้งคุณสุชัชยานะคะบาอินเนี่ยผู้จัดการแผนกทรัพยากรบุคคลโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะมอบเป็นเงินรางวัลนะคะ สนับสนุนค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้นะคะให้กับทีมหมอนทองวิทยานะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
บนเวทีขาวมากด้วยนะ เขาบอกว่าบนเวทีขาวมาก พูดไปเรื่อย เปล่าเปล่า ดูอย่างอื่นดีกว่า
หนึ่งสองสามค่ะ ขออนุญาตค่ะ กล้องไหนแล้วคะ
สักครู่นะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยนะคะ และลำดับถัดไปค่ะจะเป็นนะคะ การให้น้ำดื่มกับน้องๆใช่ค่ะสนับสนุนน้ำดื่มนะคะกับน้องๆนะคะ
สนับสนุนน้ำดื่มนะครับ ให้กับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญตัวแทนสมาคมกีฬาครับหนึ่งท่านครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนค่ะ สมาคม กีฬาจังหวัดกำแพงเพชรหนึ่งท่านค่ะ
ครับเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ใช่
อ๋อนี่ครับ
อ๋อพอดีเลยเหรอคะ
นะ ขอแทรกคิวหน่อยครับ นี่นักกีฬาเจ็ตสกีนะครับที่ไปช่วยหาดใหญ่ครับขอเสียงปรบมือครับ
คือ
โอเคค่ะ
พี่พี่อะไรครับชื่อพี่อะไรครับ
โดนครับ
ชื่ออ้น
ช่วยมาได้กี่คนคะพี่อ้นคะ
ประมาณเก้าร้อยคน
คือต้องดูโปรแกรมกับทาง
ฮะ
เก้าร้อยกว่าเคส
ที่ตอนนู้นเขาจัดก่อน
โอ้โห สุดยอด ขอเสียงปรบมือค่ะ
ว่าโปรแกรมเขาเรื่องเรื่องเวลาเรื่อง
โอ้สุดยอดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ
เอ่อมีการเลี้ยงข้าวอะไรยังไงไปแล้วไปแล้ว
เรียนเชิญตัวแทนค่ะ
เดี๋ยว
หรือเปล่า
จากทางโรบินสันไลฟ์สไตล์
ทาง โรบินสันจะมอบน้ำดื่มนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ถือถือเป็นพี่อ้นเป็นตัวแทนสมาคมกีฬารับมอบน้ำดื่มจาก
คือเข้าใจอยู่ครับแต่ เอ่อเดี๋ยวต้องขอ
จากโรบินสันนะครับ
ใช่
คุย
นะครับเพื่อ
ค่ะ
รายละเอียดกับโค้ชโค้ชยอก่อนว่า
ไปใช้กับการแข่งขันกีฬาแบบนี้เดี๋ยวทางโรบินสันจะสั่งส่งน้ำไปลงให้ที่สนามกีฬานะครับ
เรื่องการจัดการครับทางนู้นว่าจะต้องไปน่าจะไปเช้าอะครับเขาต้องเดินทางเช้า
ใช่ค่ะอ่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณคงสิทธิ์ไม่เสื่อมสุขค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะของทางโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรค่ะ
เดินทางเช้าแล้วโปรแกรมนอกเหนือจากนั้นที่จะแวะเนี่ยมัน มันจะมีเวลาเหลือไหมอะไรเงี้ยต้องต้องขอดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวมอบให้ทั้งตัวแทนนะคะ
ครับ
อันนี้คุณพี่อยู่ที่ไหน
แล้วก็ ถ่ายรูปร่วมกันเลยนะคะ
อันนี้อยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเนี่ยคนที่ใส่หมวกเดี๋ยวเขาลงมาแล้วพี่เขาไปคุยเขาโอเคครับ
ขออนุญาตนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ โอเคนะคะสำหรับตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวให้
ครับก็
ท่านอาจารย์ ค่ะ
กิจกรรมนะครับ Meet and Greet นะครับ เอฟ ซี กำแพงเพชรนะครับก็
ค่ะ
นะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็จะได้นักกีฬาจะได้พักผ่อนแล้วก็
ใช่ค่ะ
relax ตามอัธยาศัยนะครับอาจารย์แล้วก็หลังจากการจบกิจกรรมบนเวทีแล้วเนี่ยนักกีฬาหมอนทองยังอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเดิน relax ทานอาหารนะครับ ซื้อขนมอะไรเงี้ยก็เราจะปล่อย
ใช่แล้วค่ะ
ภาพแล้วก็ปล่อยเฟรมให้ท่านสามารถถ่ายรูปนะได้ในใน private ได้ในส่วนตัวได้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปค่ะ ให้ท่านอาจารย์สกลฝากอะไรสักนิดนึงค่ะ กับชาวกำแพงเพชรของเราค่ะ
ครับ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะโดยเฉพาะพี่น้องชาวกำแพงเพชร นะขอบคุณท่าน ฝ่ายฤทธิ์ขอบคุณท่านผอ.โรงพยาบาลแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานของโรบินสันนะครับที่ มอบความสุขแล้วก็ให้ เปิดโอกาสช่องว่าง ให้หมอนทองได้เข้ามาแทรกมีที่ยืนณตรงนี้ นะครับถึงจะไม่มากแต่ก็ดีใจ นะครับกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ นะขอให้เราอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย แล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับผมว่า นะครับจะเดินหน้าต่อไปเพื่อพัฒนา
ประมาณทุ่มหนึ่งครับแข่งวันนี้
นะครับชาติไทยให้เราเจริญรุ่งเรืองต่อไปข้างหน้าได้
วันนี้จะลงสนามประมาณทุ่มหนึ่ง
ขอขอบคุณจริงครับจากใจจริงครับชาวหมอนทองครับผมครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ท้ายสุดสุดท้ายครับเดี๋ยวเชิญเรียนเชิญท่านท่านผอนะครับท่านผู้บริหารโรบินสันนะครับถ่ายรูปรวมกับนักกีฬาและท่านอาจารย์สกลด้านบนเวทีเลยครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวเรียนเชิญ
โทรศัพท์พี่พาคิ
เชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญ
นะครับ
น
ทุกท่านเลยนะคะ
ตัวแทนของสมาคมพี่อ้นด้วยนะครับ
สปอนเซอร์
พี่
เดี๋ยวเรียนเชิญ
เข้า
พี่พี่พี่
ทุกท่านค่ะ
สปอนเซอร์อะไรครับ
อ้นครับเชิญด้วยนะครับเชิญด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อย
สปอนเซอร์อะไรครับโทรศัพท์
เรียนเชิญท่านสส ฝ่ายดิด้านบนด้วยนะคะ
ไม่เข้าใจโทรศัพท์ผมสปอนเซอร์เข้าคืออะไร ไม่ครับโทรศัพท์ผมผมซื้อมาเองครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านส ท่านสส
ไม่มีใครซื้อให้สปอนเซอร์เข้าอะไรครับ
ไปตรงกลางได้เลยนะ
ต่อมาเอง หมายถึงอึดอ๋อหมายถึงอึดมากสปอนเซอร์ต้องเข้าอ๋อ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆยืนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แบบ
ใช่ครับ
ทั่วๆกันเนาะอ่ะน้องๆขยับมาด้านข้างเลยค่ะ
ยืนถือจน
ได้ได้ลูกได้
ปวดแขนแล้วเนี่ย
นั่งได้ค่ะนั่งได้นั่งได้
<chuckles>
นั่งล่างเลยเหรอ
เกร็งมือหมดแล้ว
<laughs> ได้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 โอเคไหมเก็บ มันมันทั่วทั้งเฟรมไหมคะ
เดี๋ยว
ข้างหน้าเลยลูก
น่าจะเสร็จตรงนี้แล้วครับคือไม่ได้อะไรครับ
ลงล่างได้เลยครับ เดี๋ยวให้น้องๆหมอนทองนะลงข้างล่างเลยครับ
เสร็จตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็เดี๋ยวให้น้องๆรีแลกซ์พักผ่อนก่อนอันนี้ก็เป็นวิธีการครับ
โอเค
สลับ
ช่างภาพดูเฟรมให้นิดนึงนะคะได้ไหมคะ
สักครู่นะครับ
โอเค โอเคได้เลยค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตรงกลางไหมคะ เดี๋ยวช่างภาพ ดูให้นิดนึงนะคะ ได้ครบทุกคนไหมคะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมาด้านนี้บ้างค่ะมาด้านนี้บ้างสองสักสามคนพี่ขอสักสามคนมาด้านนี้ค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะลูก อีกคนนึงค่ะ โอเค ได้ไหมคะ
ฮะขอบคุณเลยครับ
เท่ากันนะคะ โอเคค่ะหนึ่งพร้อมนะหนึ่งสองสามค่ะ
แอดก็มีไม้เซลฟี่ดีๆแล้วนะ <laughs>
อ่ะขอกดไลค์ค่ะ
คือไม่ใช่อะไรหรอก ประเด็นนะ
กดไลค์ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเฮ้ไปพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามเฮ้
คือ เฮ้ย
งานวิดีโอไหมคะวิดีโอไหมคะ วิดีโอขอเฮ้หรือว่าบ๊ายบายดีคะ
ไประยองพรุ่งนี้ครับ คือไม้เซลฟี่อะแอดมีเยอะขาตั้งกล้องอะแอดก็มี
อ่ะบ๊ายบายเนาะ เฮ้แล้วก็เดี๋ยวเราบ๊ายบายกับกล้องโอเคนะคะ
คือดีของดีๆอะแอดมีอยู่แล้ว
มา
แต่คือ
หนึ่งสองสามเฮ้
แอดมาดูแลน้องๆอะคือแอดไม่ได้ ตั้งใจจะมาไลฟ์อะไรประมาณนี้
โอเค เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ
มีขานิ่งๆเลย
ให้น้องๆนะคะหมอนทองวิทยาของเรานะคะ
แอดโอ้ มีครับขาตั้งกล้องดีๆเลยแอดมีอยู่แล้ว
ได้รีแลกซ์แล้วก็พักผ่อนนะคะตามอัธยาศัยเดี๋ยวใจเย็นนะคะใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คือบางทีแบบ เรามาทำงานเนี่ยเรา
อย่าเพิ่งลุมน้องๆ
กิจกรรม
จะ
นะคะ
ยังไม่หมดนะครับ
มาถือขาตั้งกล้องทำ ตรงอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวน้องเตกับอาจารย์สกลเชิญกับผู้บริหารโรบินสันประมาณห้านาทีนะครับ
เราก็ต้องเออ ทำเป็นแอปแอป
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เนี่ยกระเป๋าหน้าอกอะที่แอดสะพายอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้นะคะท่านอาจารย์สกล
ต่อ
คือบางที
นะคะกับน้องเตนะคะ
มือแอดต้องทำงานไงแอดต้องเอากระเป๋าไว้ในโทรศัพท์เอ้ยในในโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า
เดี๋ยวเข้าพบผู้บริหารนะคะของทางโรบินสันไลฟ์สไตล์ กำแพงเพชรสักครู่
อ่ะ เตกับอาจารย์สกลใช่ไหมครับ ที่นี่
อะไร
ครับ
โอเคโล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 
พี่ไปไปไป
ไปไหนอะไร อ๋อ เออคุณจะพาผมไปไหนครับ
ไปดูหนังไหมพี่
ไปดูหนัง คุณจะดูเรื่องอะไรครับ
ไปดูอะไรวะข้างบ้านอ่ะ
ดูดูหนังเหรอเนี่ย
เออไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเข้าห้องน้ำก่อน
มาเดี๋ยววันนี้ผมเป็นบอดี้การ์ดให้พี่บ้าง
โอเคเยี่ยมมากเลย
เป็น
เชิญครับเชิญครับโอ้โหนี่ครับบริการส่วนตัวผมครับ เนี่ยเฮ้ยหลบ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  เออขอทางหน่อยขอทางหน่อย เฮ้ย จะให้น้องเข้าไปเข้าห้องน้ำครับ นี่นี่นี่น้องๆ เอฟ ซี ก็ อยู่ระหว่าง relax ครับอยู่ในช่วง relax ให้น้องๆเขาได้ ค่อยๆนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปเบียดมากนะครับ แบ่งๆกันครับได้ทุกคน ไม่ต้องไปเบียดน้องมากครับโอเค โอเค เนี่ยก็ปล่อยให้เขา ถ่าย เอฟ ซี เขาเลย สวัสดีครับ เออ
ทำไมคนนี้ เราต้องเข้าไปยังไง พี่จิ๊บอยู่ไหน อย่าบังพี่เขาเขาไลฟ์สดอยู่
ทักทายไหม แค่ห้าพันคนเอง ก็เดี๋ยวรอนี่ออกก็เราก็เข้าไปได้เลยค่ะเนี่ยรอเข้า ฮะ พอ แต่น้องเดินเข้าต่อเลยต่อนี่เลยครับเดินเข้าไปเลยเข้าไปเลยอย่าช้าช้าโดนเสียบ ช้าโดนแย่งนะ เดี๋ยวรอพี่เขาเสร็จแล้วก็เออ
นี่เด็กๆออกมาจากห้องน้ำเนี่ย กลับมาที่เวทีอ่ะเดี๋ยวเขาจะพาไปคาเฟ่ ไปเลยใช่ไหมไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราถามต่อเดี๋ยวตอนกำลังสัมภาษณ์อยู่ เอาสัมภาษณ์เสร็จก่อน รวมที่เวทีก่อน โอเคกลับไปรวมที่เวทีก่อน
อ่าทำเวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเอาน้องไปรวมที่เวทีนะครับรีบๆหน่อยเลย ปล่อยครับอยู่กับผมผมปล่อย เอ่อ นาวเข้าห้องน้ำไหม เข้าไหม อ่าขอคนคนเดียวนะครับเดี๋ยวให้น้องไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวน้องจะไปรวมกันที่เวทีนะครับขออนุญาตนะครับไปลูกไป คนเดียวนะคนเดียวให้น้องเข้าห้องน้ำก่อนเนาะน้องยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยครับ ไปไปเข้าห้องน้ำก่อนไป เดี๋ยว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 ให้น้องออกมานะครับขออนุญาตนะครับ พอดีเพื่อนเขาเข้าหมดแล้วแต่น้องยังไม่ได้เข้า เออไปไป สวัสดีครับสวัสดีครับ แอดน่ารัก แอดน่ารักน่ารักอีกครับ
เย็นมือละ
อ้าว อะไรอ่ะ
อ่ะพี่กินไหม
ฮะใครให้มา ไม่เห็นนะกินคนเดียวอ่ะ แล้วทำไมกินคนเดียวอ่ะ กินไปเถอะ ของใคร
อิ่มแล้วอ่ะ
เนี่ยให้อ้วนกินอ่ะ
เอาอ้วนกินบ้าง
แฟนมาหา เฮ้ยไม่ใช่แฟนแฟนคลับ แฟนคลับ เอฟ ซี ไง นี่
นี่เขาบอก
เฮ้ย ถูที่มือสั่นโทรศัพท์ร่วงเลยดูดิ ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ช่วยพี่โอมมา มา
นี่ครับ ไอ้เห็นแก้วครับ หิวข้าวยัง หิวข้าวแล้วเพิ่งจะกินเมื่อกี้นี้
ไม่ไหวกินอีกกระจุกอ่ะอ้วกอ่ะ พุ่งแล้ว
เนี่ยเห็นไหม อะไรเซ็นเลยครับเอาครับเชิญเลยครับ
พี่โอเนี่ยอะไร
ไปฉายลูก
อะไรครับ
อะไร
จะถึงอาจารย์แล้ว
ก็ดูมันดิ คืออะไรเนี่ย อ๋อฝากถือ โอ้ อะไรนะ
อ่าทุกคนทุกคนเอาเอาเอาแล้วน้องขึ้นรถได้เลยครับเอาแล้วน้องขึ้นรถได้เลย เดี๋ยวไปคาเฟ่ต่อเลย
มาช่วยหน่อยเมื่อกี้หลายคนเลย
ครับครับ
กินเลยกินเลย
ทีมทีมบัสเตอร์คนหนึ่งเลยมีแต่ของเราของของห้างอ่ะ
มันมีใครที่จะเข้าห้องน้ำก่อนไหมตรงนั้นน่ะตรงเวทีอ่ะ
ไม่มีนะ มีมีเจ้าเตกับเจ้านุชอ่ะสองคนอ่ะ
จะเข้าไหมจะเข้าไหม
ทีมถามไม่หน่อยเด็ก
ถ้าจะเข้าก็เอามาเข้าเลยเพราะจะได้ออกไปทีเดียวเลย อ้วนเนื้อหอมใช่ครับ
จานเซลฟี่ก็ได้เซลฟี่กับจานสวยดี ป้าคนมองเอง
ถือถือถือลูก
เดินสามเต้เข้าห้องน้ำอ่ะจะได้เอาไปทีเดียวเลย
เดี๋ยวจะไปเสียสัก
เข้าห้องน้ำดูด้วยเต้กำลังไป
อาจารย์หน้าหลบหน่อยเดี๋ยวหลบหน่อยครับให้น้องเข้าน้ำก่อนเนาะ
ให้น้องเข้าน้ำแป๊บ
เออน้องเข้าน้ำไปก่อน
ตรงนั้นเหลือใครพี่เด็ก ผมเป็นเดียว รถอ่ะเนี่ยอยู่กับผมเนี่ย โอเคครับโอเค
ดาราท่านหนึ่ง
เอาใครกัน เอาใครมาจะถ่ายใครถ่าย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยต้องการอาจารย์แล้วอาจารย์อยู่ไหน ข้างหน้าอาจารย์
อ่ะกินมั้ยเนี่ย น่าจะไม่ได้กินเนี่ย มือเย็นไปหมดแล้วเนี่ยผมเนี่ย
เฮ้ยได้น้ำด้วย
เดี๋ยวผมจะกินเองนะเนี่ยถ้ามันไม่กินเนี่ยผมจะกินเองนะ
ป้าดึง ป้าดึงตัวมาเลยดึงอย่างนั้นไม่ได้ ป้าหน่อยไม่ได้ถ่าย ดึงตัวแกมาเลย ป้าดึงมาถ่ายไม่ไม่ ไม่ได้แล้ว ถ่ายกับน้องเหรอ จะไปสนามกีฬา
ถ่ายรูปอยู่
อะไรนะ
นะครับบรรยากาศ ล้อมรอบไปด้วย เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ บริเวณหน้าโรงหนังครับ
บอกบ้านปูนไม่มาเหรอเนี่ย
มาครับน่าจะอยู่ข้างล่างมั้งครับ
ไม่เห็นไลฟ์สดเลยทั้งวันเนี่ย
ของไอ้ของไอ้อ้วนมัน อ่าเดี๋ยวอาจารย์เดินออกมาแล้วเดี๋ยวให้ถ้าขึ้นรถอ่ะเดินพร้อมมาเลย
แล้วมันจะกินไหมเนี่ย
สักครู่นะในอยู่ในห้องน้ำ
ของใครอะ
เออเร่งเร่งมันหน่อยเร่งมันหน่อย
เรียกว่ารวม
พี่สิงห์ตรงนั้นใครบางนุชเหรอ
โตโตกลางรถไป
ครับครับ
พี่ต่อก็ถ่ายไข่เอา
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับขอโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
เดี๋ยวเอารถเข้า
เดี๋ยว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  เด็กเด็ก เด็กเด็กๆ เดี๋ยวมันยืนรวมๆกันข้างนอกมา
เจษฎา น้องพีคนะน้อง
บางนุชเร็วหน่อย พี่สิงห์พี่สิงห์ บอกมันเร็วหน่อยตามเข้าไป จานไม่รอ
แต่ประมาณสี่ทุ่มนะเพราะว่าผมต้องไปทำข่าวสนามบอล กว่าจะถึงบ้าน
รอเนี่ย
อันนี้ แดงขนาดเนี้ย
รอแป๊บเข้าน้ำอีกสี่ห้าคน
แม่จะต้องกินจุกจุก พี่จัดให้แบบเต็มที่เลยนะมีแต่ของกิน
กินอีกแล้วเหรอ อ้วนบอกกินอีกแล้ว ทำไม
ใช่ก็เดี๋ยวรวม
ไม่ของใครใครบอก
นั่งแบบชิวๆตรงนู้น
ชื่ออะไรไม่รู้
ไม่รู้
ตามเข้าไป
ตั้งนานโทษนะ ตั้งนานมานาน
ครับครับ
มานี่เดี๋ยวถอยหลังมานี่
พร้อมยังข้างหน้า
เขาบอกมีใครจะให้ของ อาจารย์เป็นคนบอกใครจะให้ของ
น้ำมาแล้วนะ
ไอ้ป้อม
เดินทางขึ้นรถ
ไม่มีอ่ะ เหรอเออไม่ได้ขึ้นรถเฮ้ยขึ้นรถเลยใช่ไหม
เอาไปเลยบังการเรียกแล้ว
เด็กๆเอ้ยมารวมกันนี่เดี๋ยวออกไปทีเดียวไป รวมกันรวมจะไปละ เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง มาแป๊บเดียว เดี๋ยวหายเว้ยคนเยอะเดี๋ยว เอฟ ซี เอาไป
ไปไหนครับ
เช็ค ไปเลยได้ลงแมงล่างทีเดียว ไปตักเข้าแถวเลยแบบ
หน้าจอไปมือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลง
เอาเอาเราอ้อมไปนู่นก็ได้
เออมานี่มานี่มานี่โทษนะครับโทษนะครับ มามามา อุ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ โทษนะครับโทษนะครับ
วิดีโอเลยครับเดี๋ยวน้องจะลงไป
ปลอดภัยแน่นอน ฮะ
ไม่มีใครสนใจเราเลย
นี่เอาปูนเอา
ไหนพี่ขอดู
เอาปูนปูนอะไรปูน
ห้าพันเลยเหรอพี่ห้าคนห้าพันคนเลยเหรอ
พี่ใช่ไหมผมไลฟ์เนี่ย
ฮะ
คนดูไม่ถึงห้าร้อยเลย
อ้าวเนี่ยฝากติดตามครับน้องกาแฟครับเขาบอกคนดูไม่ถึงห้าร้อย
คนดูพี่โอห้าพันเลยเหรอ
ฮะนี่เขามาดูพวกเองแหละมันไม่ได้ดูพี่หรอก
ผมไลฟ์ทำไมไม่มาดูผมอ่ะ
เออ เขามาดูพี่โอ ฝาก
ตามกันตะพงครับพิมพ์อะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ
ผมผมผมหยองหยองฮันเตอร์หยองฮันเตอร์
หยองฮันเตอร์ฝากช่องอ่ะคนดูเท่าไหร่
ดูห้าพัน
โถ
ห้าพัน
พี่ไม่ถึงหรอกเขามาเขามาดูไอ้พวกนี้
มาดูห้าพัน
คนดูพี่จริงอ่ะยี่สิบ ซื้อทองอ่ะซื้อทองแจกเด็กอ่ะ
อาจจะมีทองม้วนนิดหน่อยอะไรนะ
ซื้อทองแจกเด็กครับ ซื้อทองแจกเด็ก มาดูแอดเด็กครบไหมครบเลยครบครับ อันนี้ลงมาอยู่หน้าร้านทองหมดแล้วครับ โอเคไปครับไปไปไปเดินตามเลยลูก
มาเร็วมา เอาคนลึกอ่ะ
ทรงหล่อด้วย โอเคใส่แว่นแล้วด้วย ใส่แว่นแล้วด้วย โอเค ดาราเกาหลี มันจะปวด ตุ๊กตาก็มา ตุ๊กตาก็มา ถามหานาวเยอะ ไปดิไปดิเข้าไปดิ แล้วหลบมันทำไม อ๋อเออมันหลบเว้ย ถามหาเว้ยหลบหลบไว้ก่อนพี่บังไว้ก่อนไอ้หลังมันถามหาอยู่ เออมันห่างกันไม่ได้หรอก ไหนวะ เออมันถามหาอยู่นาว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  <laughs> เออให้แม่งห่างๆกันบ้าง เออเออ เอ่อไม่ไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องเบียดกันนะครับ โอเคครับพอครับเดี๋ยวน้องตกรถครับอาจารย์ไม่รอครับ ขออนุญาตครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะพี่บล็อกเข้าไปหน่อย ไปเลยพี่บล็อกเข้าขึ้นรถขึ้นรถเลย อาจารย์ไม่รอครับวิ่ง คนสุดท้ายนะมันคนสุดท้ายเนี่ย <laughs> วิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> คืออาจารย์ไม่รอไม่แหละตอนนี้มึงไม่รอกูเลยเนี่ย คนสุดท้ายตลอดเวใช่ คนสุดท้ายตลอดเวลาเขาอะ นาวอยู่หลังผมนี่แหละครับ เนี่ยนาวอยู่นี่ ครบครับครบทุกคนแหละครับ เดินออกมาถึงไอ้เตมาถามนาวนาว นาวนาว นาวอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไปให้ขึ้นรถไป โคตรปั่นเลย อะไรวะ
กล้วยไข่มาแล้วสามเกียร์
ฮะ ไหนอะ
หิ้วอยู่เลยนะ
เออ ใครถือกล้วยไข่เปล่าวะ
กินเลย นั่งหวีหนึ่ง หวีหนึ่ง
ทุกคนจับดี ปวด ปวดเยี่ยวอ่ะ โอ้ให้คนอื่นเข้าห้องน้ำเลย ไม่ได้เข้า